ครับ สวัสดีครับ วันนี้พีวีธงชัยแทรคเตอร์มานำเสนอรถไถเก่าญี่ปุ่น ตัวนี้เป็น Iseki อี เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ สิบหก แรงขับเคลื่อนสองล้อ เครื่องยนต์สองสูบนะครับ เครื่องยนต์สองสูบ รถใช้งานมา เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมโรตารี่เมตรสามสิบนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ มาดูนี่ลูก เครื่องยนต์นะครับ รู หม้อน้ำปกตินะครับฝาไม่โป่งน้ำไม่ตันนะ เครื่องยนต์ นะครับไม่มีไอนะครับไม่มีไอเครื่องแน่นเครื่องดีนะครับ รถใช้งานมาแค่เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เดินหน้าสามถอยหลังหนึ่งนะครับ